ครับ สวัสดีครับ พบกับจ่าภูมิคุมเซิงนะครับ ในช่อง4หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยว สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พน้องนะครับมาเบิ่ง การทำโคกหนองนาพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งแมคโครเฮ็ดโคกหนองนาพี่น้องครับ ครับ นี่ครับ ทำโคกหนองนานะครับโอ้เฮ็ดดีความคิดที่ดีพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องครับ อายุบ้าน นะครับ คำปะฝานะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาพี่น้อง นะครับ นะครับเป็นคลองนะครับคลองจะเป็นคลองใส่ไก่มั้งครับนี่ผม นี่ครับ นะครับ ทางเครื่องกลางนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดกระต๊อบเพิ่นว่าเฮ็ดไอ้ ต๊อบได้พักก็ได้ตกปลาเลี้ยงปลาพี่น้องครับ เจ้าของเพิ่นว่า นะครับ โอ้เฮ็ดดีพี่น้องครับ นะครับ นะครับเพิ่นสิเอาดินมาไว้ตรงกลางเลยนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องครับ ครับผู้ใดนะครับมีที่นะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังอาจสิที่ว่างๆนะครับที่เฮ็ดโคกหนองนา นะครับก็เฮ็ดได้พี่น้องครับอาจสิเฮ็ดหม้องพักผ่อนหย่อนใจ นะครับชมบรรยากาศเลี้ยง ปูเลี้ยงปลาไปนะครับ นี่ครับคือเพิ่นนี่ก็ได้เฮ็ดได้พี่น้องครับบ่แพงนะครับนี่ครับผมสอบถาม เจ้าของเพิ่นแล้วว่า10,000 กว่าบาทครับเฮ็ดเบิดนี่ก็หันเหมากับเฮ็ด2 มื้อกับ20,000ก็ได้พี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเพิ่นได้ครับ นี่พี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดดีบ่ครับพี่น้องครับ ส่วน เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมสิสอบถามเจ้าของเพิ่นให้นะครับ เพิ่นสิไปเฮ็ดให้บ่พี่น้องครับผมว่าบ่แพงนะครับเพิ่นเฮ็ดได้ครับใกล้ๆกับเพิ่นไปได้ครับ เบิ่งพี่น้องครับ แต่ผมสิไปสอบถาม เบอร์โทรเพิ่นให้ครับเจ้าของ เพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีบ่พี่น้องครับ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดคลองเข้ามานี่พี่น้องครับ
เราเกตแต่โดยพลการเด้บ่เป็นพลการเด้
นี่ครับเป็นเจ้าของเพิ่นครับนี่
เราบ่ได้แจ้ง
ถ้าพี่น้องเพิ่นได้สนใจนี่มีเบอร์โทรบ่ครับนี่
เด้
มีอยู่ครับ
เบอร์ได้ครับ
093
093
6546404
65
46404
654604บ่ครับ
404ครับ
404พี่น้องครับถ้าพี่น้องสนใจก็ถ้าเบิ่งช่อง YouTube ผมก็สามารถ โทรมา ติดต่อเพิ่นได้ครับใกล้ไก่เพิ่นไปเบิดครับคุณพ่อหยังก็ครับ ซื้อหยังครับ
ซื้อย่นครับ
ซื้อยนต์นะพี่น้องครับถ้าสนใจก็
ครับ 093 6546404
093 654
6404
6404นะพี่น้องครับ
ครับ
เพิ่น
อยู่รอนี่ละผมแอมรอนี่ละ
อมแอมรอนี่พี่น้องถ้าสนใจก็ โทรมาหาเพิ่นได้ครับ
ครับ
นะครับโทรแล้วส่วนราคาก็ คุยเอานะครับคุยเอาเพิ่น ต่อรองก็ได้ครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดครับนี่
เพิ่นสาได้จบตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป
เพื่อนสากระจกตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปเพิ่นว่าครับบ่แพงนี่ครับนี่น้อยๆนะ 3,000 นี่
ยกซ้ำมีเงินนี่ละ
สามีเงินพี่น้องคุยกันได้ครับ
อันอยู่ใกล้บ่ได้ง่ายได้นี่ อันในเทเลง่ายกับคาเทเลล่ะ
นี่ครับพี่น้องครับโทรมาหาเพิ่นได้ครับ นี่ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง4หนุ่มคุมเซิง บันเทิงกินเที่ยวมาตลอดพี่น้องครับก็ขอบคุณนะครับ
เอ้ยยอด
ครับ
ได้ยอดวิวเนี่ยโว้ย
ครับ ขอบคุณนะครับทีมงานนะครับก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับ เบิ่งพี่น้องครับนี่นะครับ เบิ่งไมโครโฟนครับเพิ่นเฮ็ดดีด้วยครับ นี่พี่น้องครับ โคกหนองนานี่ครับ นี่ข้างกลางเพิ่นก็สิเฮ็ดไอ้ปลูกเถียงเพิ่นว่าโอ้ความคิดที่ดีนะครับพี่น้อง นะครับ
บาดแล้วธรรมทานนี่ก็ถือว่ามัน
นี่ครับ
แม่
นี่กำลังลงมือหากระเฮ็ดมือนี่นะครับพี่น้องจังใดเดี๋ยวผมสิถ่ายอัน ลงคลิปไปเรื่อยพี่น้องเบิ่งประมาณ2 มื้อเพิ่นว่าครับนี่ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องครับ
เหยียบเป็นแนว
พี่น้องครับ นะครับถ้ามันแล้วจังไดผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ได้ไป 90% แล้ว นะครับ แล้วพี่น้องครับนี่นะครับหน้าตาเป็นจังซี่นะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับในข้างกลางเพิ่นสิเฮ็ด กระต๊อบเพิ่นบ่พี่น้องครับ งามบ่พี่น้อง นะครับ งามงามพี่น้องครับ สนใจก็โทรหาเพิ่นโลดครับเปิดโทรเดี๋ยวผม ก็สิลงใต้คลิปให้ดอกครับ พี่น้องครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดดีครับ เฮ็ดสวยเฮ็ดสวย นี่ครับ ตรงกลางเพิ่นสิไปเฮ็ด ปลูกบ้านปลูกอย่างเพิ่นว่าอันนี้สิ ตอนนี้โอ้บรรยากาศดีพร้อม <coughs> นี่ครับ นี่ สวยป่ะพี่น้องว่าสวยป่ะครับ นี่ครับ เพิ่นสิเลี้ยงปลาเพิ่นว่าครับ ครับมีสระ หน่อยไว้นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ นี่ครับโอ้เพิ่นเฮ็ดงามพี่น้อง นี่ครับ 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 สนใจก็โทรมา สอบถามเพิ่นได้ครับเจ้าของรถเพิ่นก็ได้ครับ บรรยากาศดีพร้อม ศีรษะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ